โอ้ยหูดังแดงหมดแล้วอ่ะ องุ่นทำไมทำหน้าแบบนั้น อ่ะองุ่นยิ้มยิ้มหวานอ่ะทำท่าทำท่าเหมียวเหมียวเมียว <laughs> เขาเขาเล่นยังไงอะใช่ไหม <laughs> เราต้องเราต้องกอท่อนฮุกก่อน องุ่น flower หนึ่งแมท องุ่นท่า วาย ทู เค กำครับ องุ่นไม่เอา องุ่นบอกให้ความร่วมมือแล้ว